Ay, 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 I got the baddest bitch in my town. I had her jumping like a countdown. I told her look at all this money, wow, she's so thick, so I hit her with a bust down. I been making all this money.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าเซลล์สู่สภาวะเอกฐาน วิวัฒนาการไม่มีสิ้นสุดนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าผมก็อยากลองเล่นดูนะ ซึ่งตัวเกมค่อนข้างน่าสนใจดีครับ ก็ดูจากตามรูปภาพเนาะ ก็เนี่ย จากเป็นปลาขึ้นมาเป็น เอ่อไดโนเสาร์มั้งสายพันธุ์หนึ่ง แล้วก็กลายเป็นลิง แล้วก็กลายมาเป็นมนุษย์แบบนี้ครับ แต่ปลากับไดโนเสาร์อะไรมาก่อน อะไรมาก่อนวะ มันต้องเซลล์มาก่อนดิ เราไม่รู้อะ ก็ อาจจะสนุกนะ ปึ๊บ มาแล้ว ค่อนข้าง ดีนะ แต่เป็นแนวตั้งอะ อยากเล่นแนวนอนครับ เอาตรง เริ่มต้นรูปร่าง เริ่มต้นจากรูปร่างหน้าตาเนาะ กำลังโหลด ฉันรู้สึกเสียใจจริงๆ
Welcome.
กรุณาใส่หูฟังตอนเล่นเกมด้วยนะครับ
This experiment is designed to advance our understanding. By participating,
โดยการเข้า ร่วมของคุณจะ
you help us gather data needed to create more accurate simulations.
ทำให้ อือฮึ รวมข้อมูล อ่าฮะ คุณยินยอมไหม ใช่
Thank you.
ขอบคุณมาก เออ โอ้ อะไรอ่ะ นี่คือดาวโลกของเรานะครับ ก่อนที่จะมาเป็นดาวโลกปกติ โอ้โห เป็นเกมแนว point and click เหรอ โอ้โห ครั้งไม่ต้องประสงค์บลาบลาบลา นี่นะครับ กลายมาเป็นเอิร์ธแบบปกติ แล้วก็อันนี้ดั้งเดิมซุปคืออะไร ดวงจันทร์ นี่ อืม อืม อันไหนมันต้องมาก่อน อันนี้เปล่า เรื่องนี้ต้องมาก่อนวะ เดี๋ยวก็อัพกดอะมิโนครับ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ น่าจะต้องมาช้าสุด เพราะว่าต้องมีดวงจันทร์ก่อน ถึงจะมีน้ำขึ้นน้ำลงด้วย นี่นะเกมนี้ ผมชอบนะ เออ กดอะมิโน โอ้ ปลดล็อก อ๋อ ปลดล็อกอันนี้ กดอะมิโนสร้างขึ้น โอ้ เริ่มมีมากขึ้น เอิ่มเอิ่ม ปิดอะไรนักหนาไม่รู้ เกมนี้มันอะไรนักหนาไม่รู้อ่ะเปลี่ยนไอ้นี่ไงวะเออนี่ โลกเริ่มแบบเข้าสู่สภาวะโลกแบบปกติแล้วครับเป็นโลกแบบยุคไดโนเสาร์กันก่อนแล้วกัน ดวงจันทร์แล้วก็ อัพก่อน กดอะมิโนกดอะมิโนนี่มันช่วยอันนี้เองครับ ค่อนข้างดีนะ นี่ไงดูดวงจันทร์ดิ หมุนเหี้ยอะไรจะชนดวงอาทิตย์อยู่แล้ววะน่ะ มันต้องหมุนงี้ไม่ใช่เหรอ ดวงจันทร์เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลกอะ แล้วทำไมโลกอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์จังวะ หรือปกติแล้วโลกมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ครับ ผมไม่รู้นะเนี่ย นี่ไปอยู่ใกล้โลกหรืออะไรครับ แต่ประเทศไทยน่าอยู่ใกล้โลกมากที่สุด ยังไง เรามี ดี เอ็น เอ แล้วในกรดอะมิโน โอ้ ก็ค่อนข้างดีนะ ภูเขาไฟเหรอ แปดร้อยเลยนะ อ๋ออยู่หน้านี้ได้ เดี๋ยวอัพอันนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อสัญญาณของสิ่งมีชีวิตเข้ามาแล้ว นี่ไง อ๋อฮะนี่คือสิ่งมีชีวิตใช่ไหม เออ ไปดูความเร็วแสงไปดูความเร็วแสงมาละ เนื้อเยื่อปลดล็อกไป กล้ามเนื้อหนึ่งแสนครับ เอิมน่าจะต้อง ล็อกพาซึมก่อนหรือเปล่า พาซึมพาซึมนั่นแหละ แล้วก็กระเทยสืบพันธุ์กระเทยสืบพันธุ์คือเหี้ยอะไรวะ วัด เขาเรียกว่ากระเทยสืบพันธุ์ก็ไม่เข้าใจเลย ฟองน้ำ มีน้ำแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ได้มาแล้วครับ โอ้สิ่งมีชีวิตสิ่งแรก มันไม่เชิงสิ่งมีชีวิตอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ในทะเลมันจะมีพวกปะการังใช่ไหม พวกปะการังก็เป็นตัวที่ให้เอ่อ เขาเรียกว่าออกซิเจนในน้ำอะไรประมาณนี้นะครับการสร้างฟองอากาศอะไรพวกนี้ นี่ครับ ได้มาละกระเทยสืบพันธุ์ โอ้หมื่นสาม สี่หมื่นห้าอ๋อ ก็ได้สืบพันธุ์แล้วก็ กลายเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศครับ อืม ความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่ อัพมันกับคุณก่อนแล้วกัน ชีวิตต่อมาที่มีต่อจากมหาสมุทร อืม นี่มีอะไรนี่ ไม่สอง คูณสามสิบแต่เบาๆอะไรวะ สิบวิเออโอ้โอ้โอ้มันคูณสามสิบแบบนี้นี่เอง เออ อืมอืม ร้อยสามสิบกว่าครั้งร้อยสามเก้าเออ เออ ก็เรามีหลักแสนใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมา unlock ชั้นโอโซนก่อน เพราะถ้ามีชั้นโอโซนโลกก็จะมีอากาศ ใช่ไหม แล้วก็มาอัพอันนี้ครับ อัพอันนี้ก่อน อะไรวะ พยาธิตัวแบน โอ้กูเกลียดว่าพยาธิ กูซื้อมาทำไมเนี่ย แต่มันบวกเยอะดีอะ ความลับของยุคที่ผ่านมายาวนาน ยุคหินเหรอ หายไปอย่างรวดเร็วครับ <laughs> รอบนี้ เฮ้ย เหล็กเหรอ เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย แสงอะไรสีทองอ่ะ ท่านผู้ชม มันเป็นแสงสี ฟอสซิลเหรอ Jesus unlock ฟอสซิลครับ สาขาวิวัฒนาการปลดล็อก ไม่กอด
Hello.
สวัสดี
Again.
อีกครั้งนะ
I am Sembius, the artificial intelligence running this simulation.
ฉัน คือเซมเบสปัญญาประดิษฐ์ที่ ใช้การจำลองนี้ อือฮึ
You've discovered a strange fossil.
คุณค้น คุณค้นพบฟอสซิลแปลกๆ
Now I need you to simulate a live specimen for study.
ตอนนี้ฉันต้องการให้คุณจำลองตัวเอง เอ้ย จำลองตัวอย่างสดเพื่อการศึกษา
These creatures were once the dominant form of life on Earth.
สดเลยเหรอ สิ่งมี ชีวิตเหล่านี้เคยเป็นรูปแบบที่เอ่อ
Perhaps learning about how they met their demise will teach us how humans may meet their end.
อ่านไม่ทัน บาดเจ็บกันกับ พวกเขา บลาบลา อ่ะฮะ มันก็อาจจะอ่านยาก นิดนึง
Are you prepared?
คุณพร้อมหรือยัง ใช่
Excellent.
ทีเดียว มึงไม่ให้กูตอบแค่ใช่ มึงจะให้กูตอบไม่หรือไง ฮะ หุบเขาหิน กูเกลียดหน้าดาวน์โหลดแบบแม่ง โอ้คุณสามารถกลับไปที่ต้นไม้หลักได้ตลอดเวลา นะครับเราวันนี้จบลงไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กูด้วยนะครับแล้วเฮียนี่อะไร ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย See you again next time.
Ay. Nowadays I can't love. Tired of dealing with heartbreak and all the fake love. Tired of giving all my faith and then we break up. Try to smile through the pain, I think I hate love.